อัปเดตโปรเน็ตของ ทรู ในเดือนกันยายนกันนะครับ คลิปที่แล้วเรามีอัปเดตในส่วนของเน็ตไม่อั้นลดสปีดไปแล้ว คลิปนี้จะเป็นเน็ตไม่อั้นแบบติด FUP กันบ้างนะครับ มีทั้งของเบอร์เก่าแล้วก็เบอร์ใหม่เลย ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตโปรเน็ตซิมเติมเงินของ ทรู ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับโปรในคลิปนี้จะเป็นโปรเน็ตแบบติด FUP FUP หรือ FUP นะครับ คือตัวโปรจะมีปริมาณเน็ตของความเร็วหลักมาให้ เมื่อคุณใช้ครบตามจำนวนที่เขาให้มา มันจะลดความเร็วลง ส่วนถ้าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดไม่ลดความเร็วเลยเนี่ย ตอนนี้คุณยังสามารถใช้ข้อมูลตามคลิปนี้ได้อยู่นะครับ ยังต่อโปรมาให้ครบทุกตัวตามเดิมเลย ใครสนใจแบบไม่ลดสปีดเลยก็กดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูที่รายละเอียดของตัวโปรกันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับโปรเน็ตแบบติด FUP ของ ทรู ในเดือนนี้จะแบ่งออกหลักได้สองแบบนะครับ แบบแรกรายเดือน สามสิบ วันและอีกแบบหนึ่งก็เป็นระยะยาวนะครับ จะมี สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แบบ สามสิบ วันก่อนเลยแล้วกันนะครับ แบบ สามสิบ วันเนี่ยจะมีทั้งของเบอร์เก่าแล้วก็เบอร์ใหม่เลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาจากโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ย้ำนะครับ โปรในชุดนี้จะเป็นโปรเฉพาะของการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ ใช้เบอร์เก่ามาสมัครไม่ได้นะครับ เบอร์ใหม่ก็ต้องเป็นเบอร์ที่เปิดเบอร์ลงทะเบียนมาไม่เกิน เจ็ด วัน การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเช่นกันครับ คุณต้องมาสมัครโปรในชุดนี้ภายใน เจ็ด วัน หลังจากที่คุณทำรายการย้ายค่ายเรียบร้อยครับ แล้วก็จะเป็นโปรแบบต่ออัตโนมัติทุกโปรนะครับ คุณแค่เติมเงินกดรหัสสมัครแค่ในรอบแรกรอบเดียว ในรอบต่อไปคุณแค่เติมเงินรอไว้ก่อนครบ สามสิบ วัน โปรจะต่อให้คุณเองโดยอัตโนมัติ คุณไม่ต้องกดรหัสสมัครอะไรซ้ำแล้วนะครับ โปรของการเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับสำหรับโปรตัวแรกจะเป็นโปรเน็ต max speed เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวโปรจะให้มาเป็นเน็ต max speed เดือนละ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ บวกกับเน็ต max speed ที่เขาแถมมาให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ตความเร็วสูงสุดมาใช้งานเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ แล้วพอคุณใช้งานหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงเป็น หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครโปรตัวนี้ หลังจากที่คุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมอะไรมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เจ็ดห้าเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโปรเน็ตความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส เดือนละ สามร้อย บาทครับ ตัวโปรจะให้มาเป็นเน็ตความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส เดือนละ หกสิบ กิกะไบต์ บวกกับเน็ต max speed ที่เขาแถมมาให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ แล้วพอคุณใช้งานหมด แปดสิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อย บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เจ็ดห้าเก้าแปด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สองตัวนี้จะมีแต่เน็ตไม่มีโทรฟรีนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้สองโปรนี้แล้วต้องการโทรฟรีด้วยอันนี้คุณต้องสมัครเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มเอาครับสำหรับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตอนนี้จะอยู่ที่เดือนละห้าสิบเก้าบาทครับสามารถโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลยจะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนเดิมก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละสิบห้านาทีครับแต่พอโทรครบสิบห้านาทีคุณวางสายแล้วก็โทรใหม่ได้เรื่อยๆเลย ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรโทรฟรีเพิ่มหลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตทั้งสองตัวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไปในซิมห้าสิบเก้าบาทแล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งแปดแปดสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แล้วก็ย้ำนะครับโปรโทรฟรีตัวนี้ต้องสมัครโปรเน็ตให้เรียบร้อยก่อนถึงจะสมัครเพิ่มได้นะครับคุณไม่สามารถสมัครโปรโทรฟรีเปล่าๆได้นะครับ โอเคต่อไปก็โปรตัวที่สามนะครับตัวนี้จะให้มาเป็นเน็ต max speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดมายี่สิบกิกะไบต์นะครับบวกกับเน็ต max speed ที่เขาแถมให้อีกยี่สิบกิกะไบต์ก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ต max speed เนี่ยไปใช้งานทั้งหมดเดือนละสี่สิบกิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานครบสี่สิบกิกะไบต์ปุ๊บเนี่ยมันจะปรับความเร็วลงมาเหลือสิบห้า เอ็ม บี พี เอส ที่คุณอีกหกสิบกิกะไบต์นะครับพอคุณใช้งานครบหกสิบกิกะไบต์มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยเหมือนกันจะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนเดิมนะครับก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละสิบห้านาทีเหมือนกันครับถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิมสามร้อยบาทแล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ทั้งสามโปรเนี่ยจะได้ทรูคูปองเป็นคูปองเงินสดแถมให้ด้วยนะครับเอาไว้ซื้อของในเซเว่นในโลตัสได้แมคโครได้เหมือนเดิมเลยครับจะได้มาเดือนละห้าสิบบาทยาวหกเดือนนะครับมันเหมือนกันทั้งสามโปรเลยพอคุณสมัครโปรเสร็จเนี่ยก็ให้คุณมากดรหัสดอกจันแปดแปดแปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อรับคูปองด้วยนะครับอันนี้ต้องกดภายในเจ็ดวันหลังจากที่คุณสมัครโปรเสร็จเหมือนเดิมนะครับพอกดรับสิทธิ์เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคุณก็เข้าไปรับคูปองในแอป True ไอ ดี ได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของเน็ตเสริมยี่สิบกิกะไบต์อันนี้ก็ต้องกดรหัสรับสิทธิ์เองทุกเดือนเหมือนกันนะครับหลังจากที่คุณสมัครโปรหรือต่อโปรอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ให้คุณมากดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งสองแปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ มันจะได้รับเป็นเน็ตฟรียี่สิบกิกะไบต์ไปเรื่อยต่อเนื่องหกเดือนเลยครับ อ๋ออีกนิดนึงเน็ตแถมเนี่ยจะเป็นสิทธิ์เฉพาะคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับในส่วนของคนที่เคยใช้โปรนี้มาแล้วและได้ต่อโปรจะไม่ได้นำเน็ตแถมมาด้วยนะครับ โอเคต่อไปก็โปรตัวที่สี่นะครับตัวนี้จะให้เน็ต max speed มาเดือนละสิบกิกะไบต์บวกกับเน็ต max speed ที่เขาแถมมาให้อีกสิบกิกะไบต์ก็เท่ากับยี่สิบกิกะไบต์เนาะหลังจากคุณใช้งานครบยี่สิบกิกะไบต์ปุ๊บเนี่ยมันจะปรับความเร็วลงมาที่สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ให้คุณอีกสี่สิบห้ากิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานความเร็วสิบห้า เอ็ม บี พี เอส ครบสี่สิบห้ากิกะไบต์มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส ครับและก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิมสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสามสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ต่อไปก็โปรตัวที่ห้านะครับจะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส บวกโทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละสองร้อยบาทครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเน็ต Max Speed แถมให้ สิบ กิกะไบต์ด้วยเหมือนกัน พอคุณใช้งานเน็ต Max Speed ครบ สิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ยมันจะปรับความเร็วลงมาที่ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ที่คุณอีก สามสิบ กิกะไบต์ครับ และก็จะติด FUP ลงมาที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส แล้วก็ยังมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงในโปรให้อยู่ด้วยนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละสองร้อยบาท ถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไปในซิมสองร้อยบาท แล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสามสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ สำหรับเน็ตแถม สิบ กิกะไบต์ของโปรทั้งสองตัวนี้คุณก็ต้องมากดรหัสรับสิทธิ์เองทุกเดือนเหมือนกันนะครับ พอคุณสมัครโปรหรือต่อโปรเสร็จก็ให้คุณมากดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ต่อไปก็เป็นโปรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้างนะครับสำหรับโปรราคานี้จะมีอยู่สองตัวครับ สามารถใช้งานได้เดือนละ สิบห้า กิกะไบต์เหมือนกันทั้งคู่เลย ตัวแรกจะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวนี้จะให้ใช้เน็ตที่ความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส ได้เดือนละ สิบห้า กิกะไบต์นะครับ รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสามสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก อีกตัวจะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้เดือนละ สิบห้า กิกะไบต์เหมือนกัน ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันด้วย แต่จะมีพ่วงโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายเข้ามาให้ด้วยนะครับ คือโทรได้ไม่อั้นทั้ง ทรู และก็ ดี แท็ก เลย รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สำหรับโปรเสริมเพิ่มความเร็วเน็ตเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจเสริมของแพ็กเกจที่เราอธิบายไปข้างต้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแพ็กเกจเสริมเนี่ยคุณไม่สามารถสมัครใช้งานเปล่าๆได้นะ คุณต้องสมัครใช้งานแพ็กเกจตัวใดตัวหนึ่งที่เราอธิบายไปข้างต้นให้เรียบร้อยก่อน คุณถึงจะสมัครเพิ่มได้นะครับ สำหรับแพ็กเกจเสริมเน็ตของ ทรู ตอนนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกแพ็กเกจเสริมเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้ สิบ กิกะไบต์ ราคา ยี่สิบบาท ตัวนี้จะใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าสี่สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สองเป็นแพ็กเกจเสริมเน็ต Max Speed ใช้งานได้ สิบ กิกะไบต์ ราคา สามสิบ บาท ใช้งานได้ เจ็ด วันเหมือนกัน รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าสี่สามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ อย่างที่บอกไปโปรที่อธิบายไปข้างต้น มันสมัครได้เฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกจะเปิดเบอร์ใหม่ ของ ทรู จะมีเป็นแพ็กเกจแบบสมัครใช้งานรายครั้งให้อีก สี่ ตัวครับ สามารถสมัครได้ทุกเบอร์เลย เบอร์เก่าเบอร์ใหม่สมัครได้หมดนะครับ ตัวแรกจะเป็นโปรเน็ต Max Speed เก้าสิบเก้า กิกะไบต์ กับค่าโทรทุกเครือข่าย เก้าสิบเก้า นาที ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาท ใช้งานได้ สามสิบ วัน ราคานี้ยังไม่รวม แวต นะครับ ถ้ารวม แวต มาจะตกอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสาม บาท ถ้าใครสนใจสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยสี่สิบสอง บาท แล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าสี่เก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก อีกตัวหนึ่งจะเป็นโปรเน็ต Max Speed ยี่สิบเก้า กิกกับค่าโทรทุกเครือข่าย ยี่สิบเก้า นาที ราคา แปดสิบเก้า บาท ใช้งานได้ ห้า วันครับ รวม แวต มาจะตกอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสองสาม บาท ใครสนใจสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไปในซิม เก้าสิบหก บาท แล้วกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าห้าศูนย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ สอง โปรนี้ไม่ต่ออายุให้อัตโนมัตินะครับ จะเป็นแบบสมัครใช้งานรายครั้งนะ ถ้าคุณต้องการใช้งานต่อคุณต้องเติมเงินและกดรหัสสมัครใหม่ครับ เบื้องต้น สอง โปรนี้สามารถสมัครได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ พ้นจากนั้นไปจะต่อไม่ต่อให้อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีหนึ่ง นอกจาก สอง ตัวนี้แล้วยังมีโปรที่สามารถสมัครผ่านแอป True Money Wallet หรือแอป True iService ได้อีก สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้เดือนละ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ หลังจากคุณใช้งานหมด ห้าสิบ กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ แต่ราคานี้ยังไม่รวม แวต นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย รวม แวต มาจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้าสาม บาท ก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทนั่นแหละครับ ตัวนี้สามารถสมัครได้ สอง วิธีนะครับ คุณจะกดสมัครจากในแอป True Money Wallet หรือในแอป True iService เอาก็ได้ หรือจะเติมเงิน สามร้อยยี่สิบ บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสี่สามสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกก็ได้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุด เก้าสิบเก้า กิก ราคา สามร้อยห้าสิบสอง บาท ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีรหัสสำหรับกดสมัครเองออกมานะครับ แต่คุณสามารถสมัครผ่านแอป True Money Wallet หรือในแอป True iService ได้นะครับ วิธีสมัครผ่านแอปก็ง่ายๆครับ พอคุณเข้าไปในแอปอ่ะ ให้ไปดูที่เมนูเติมแพ็กเน็ต ทรู ครับ พอคุณกดเข้าไป สอง โปรนี้จะอยู่ในแถบ Flash Sale นะครับ คุณเติมเงินตามที่แจ้งไปแล้วกดสมัครตามขั้นตอนในแอปได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นแพ็กเกจแบบระยะยาวกันบ้างนะครับ สำหรับแพ็กเน็ตแบบติด FUP ระยะยาวของ ทรู ตอนนี้จะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นโปรของการเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกิน เจ็ด วันครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อว่าโปรเน็ตคงกระพัน จะเป็นโปรเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ พอคุณใช้งานครบ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ยมันจะติด FUP หรือลดความเร็วลงมาที่ หนึ่งสองแปด เค บี พี เอส ส่วนค่าโทรถ้าเป็นในเครือข่าย True ดี แท็ก อันนี้โทรได้ไม่อั้นเลยนะครับ จะมีข้อจำกัดเดียวคือโทรได้ไม่เกินครั้งละสิบห้า นาที แต่คุณวางสายแล้วโทรต่อได้ไม่อั้นครับ ส่วนเครือข่ายอื่นเนี่ยจะโทรได้เดือนละ หกสิบ นาทีครับ แต่ถ้าคุณต้องการโทรเกินกว่านี้ก็สามารถเติมเงินเพิ่มเข้าไปแล้วโทรต่อได้นะครับ เขาจะคิดถ้าโทรนาทีส่วนที่โทรเกินไปประมาณนาทีละบาทนิดๆครับ แพ็กเกจนี้จะมี สาม ระยะ สาม ราคานะครับ ถ้าใครสนใจสมัครก็เติมเงินแล้วกดรหัสสมัครตามนี้ได้เลยนะครับ ตัวแรก สาม เดือน หกร้อยห้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งแปดสองสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สอง หก เดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งแปดสองสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วก็ตัวที่สาม สิบสอง เดือน สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน หนึ่งแปดสองห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ทั้ง สาม โปรเนี่ยจะเป็นโปรแบบต่ออัตโนมัตินะครับ ตัว สาม เดือนเนี่ยจะต่ออายุอัตโนมัติให้ สาม รอบ ส่วนตัว สิบสอง เดือนกับ หก เดือนจะต่อโปรแบบอัตโนมัติให้อีก หนึ่ง รอบครับ ส่วนซิมรายปีอีกตัวหนึ่งจะเป็นซิมเทพ Max Speed ครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดเดือนละ หกสิบ กิกะไบต์ พอคุณใช้งานครบ หกสิบ กิกะไบต์ มันจะปรับความเร็วลงมาที่ หนึ่งสองแปด เค บี พี เอส แต่พอมันขึ้นเดือนใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะปรับกลับมาเป็นความเร็วสูงสุดให้อีกครั้งหนึ่ง ใช้แบบนี้วนไปเรื่อย สิบสอง รอบเลย แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงไมโปรให้ด้วย โทรได้ครั้งละ สิบห้า นาทีเหมือนกันนะครับ แต่พอครบ สิบห้า นาทีคุณวางสายแล้วโทรต่อได้ไม่อั้นเลย ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เน็ตแรงแล้วก็โทรบ่อยครับ อย่างในกลุ่มพี่ๆไรเดอร์ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะครับ ซิมเทพ Max Speed เนี่ยจะไม่มีรหัสสำหรับสมัครเองออกมานะครับ และก็ต้องเป็นเบอร์ใหม่เท่านั้นด้วย จะมีขายเป็นซิมพร้อมโปรครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ปีละ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ซื้อเสร็จแค่นำไปลงทะเบียนก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย ไม่ต้องเติมเงิน ไม่ต้องกดรหัสสมัครอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ โอเค สำหรับเนื้อหาทั้งหมดของ ทรู ในเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ